สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับบีกินี่และก็
ไม้หน่าค่ะ
พี่ ค่ะ วันนี้ บีขออนุญาตใช้เป็นภาษาอีสานเนาะมื้อนี้มื้ออื่นสิไปส่งรถอยู่อุดร ก็เลยขอแนะนำเป็นขอบอกเป็นภาษาอีสานแล้วกันเนาะ
EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ เราจะมารีวิวตัวชุดแต่งนะคะของตัว XL พัทนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ราคา
663,000 บาทนะคะเริ่มเลย นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงสูงนะคะ V3 นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกระจังหน้าค่ะ ตัวกระจังหน้านี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ เพื่อเข้ากับตัวสกู๊ปด้านบน แล้วก็จะมีอักษรฟอร์ดค่ะ เป็นสามมิติ ตัวนี้จะมียิงทรายด้วย
อันนี้อีหยังก่อใหญ่เขาเอิ้นหยังก่อนนี่
ยิงทรายค่ะสวยงาม
อ๋อ มันเป็นคือจังไส้ๆเนาะอ๋อ
ใช
มันจะสวย่งามเป็นอีกแบบเนาะ
แล้วสังเกตตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะมีไฟค่ะ3จุดนะคะ ตรงนี้นะคะ
อันนี้เขาสามารถเลือกสีได้เลยบ่ใหญ่ เอาแบบว่าไฟเขียวได้บ่เขียวเหลืองแดงสิแหม
ไม่ได้ค่ะ
บ่ได้สิโอ้ ตายตายตายโอเคจ้ะ
ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีอักษร Ranger ตรงนี้นะคะ สีแดง ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อ6นิ้วนะคะ อันนี้ที่เห็นนะคะไม่มันจะเป็นหมุดหลอกนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะเข้าไปจริงนะ จะเป็นยางค่ะ ตัวแม็กซิสนะคะ ตัวแม็กนะคะ จะเป็นลายหยดน้ำนะคะ ขอบ16นะคะ
เป็นขนาดของ
เฮ้ยอย่าไปจับ
เฮ้ยเป็นหยังล่ะบัดนี้
อย่าไปโดน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอาย
อย่าไปอาย
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
อุ้ยอะไรล้อไงเดี๋ยวมัน
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวโดนล้อ
โอ้
อาย
ออก
โหเรียงไม่ได้หนีตกใจมันนึกว่าจะไปถึงยังของลูกค้าเสียหาย
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างค่ะ ตัวบันไดข้างนี้จะมากับรถนะคะ สามารถใช้งานได้จริง
โอ้โห
โอ้ยรับน้ำหนักได้ด้วย
น้ำหนักเท่าไหร่นี่เอาอยู่นี่100 โลเอาอยู่บ่ใหญ่
ค่ะไม่ถึงค่ะแค่30
อ๋อโอเค
กว่าเอง
ขึ้นไปมันรถยวบเลยไหมตกใจหมด
ต่อไปนะคะ จะเป็นเป้ามือจับนะคะ ตัวนี้มันจะสามารถกันรอยขีดข่วนได้นะคะ แบบมีเล็บมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอักษร Ranger ตรงนี้นะคะ
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่เหรอ
เขาเรียกว่ากันสาบ
กันศาสตร์กันฝนศาสตร์สิ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันศาสตร์มันกันไหนอีหลีสิใหญ่
กันได้
โอเคค่ะ
เอ๊ะถามเยอะจัง
เฮ้ยสงสัยนะ
ตัวนี้นะคะ roll bar จะเป็น roll bar เหล็กนะคะ ของ Outlander นะคะ สามารถใช้งานได้จริงแข็งแรงค่ะ
ป๋า
ฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้นะคะ ใส่ที่ครอบฝาถังน้ำมันให้ แล้วก็มีอักษร Ranger ตรงนี้นะคะ ลองดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายสติกเกอร์ที่ติดให้ลูกค้า
ลายใหม่เลย ลายใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นลายใหม่
อันนี้มันเขียนก่อนใหญ่ โอ้สติกเกอร์ไล่ไหมโอ่
ใช ใช่ค่ะ
้งามเนาะงามงามขั้นแรกเลยนี่มาไหม ขั้นแรกขั้นแรกขั้นแรก ลูกค้าขั้นนี้สุดยอด
ต่อไปค่ะ ต่อไปมาดูข้อไฟท้ายค่ะ อันนี้เราก็ใส่ให้นะคะ เราก็จะมีอักษร Ranger เช่นกัน ค่ะ เป็นไงบ้าง
ให้มันเห็น
อันนี้ก็พี่เขากำลังติดสติกเกอร์ให้นะคะ
โอ้ย โอ้เพิ่นกำลังติดสติกเกอร์ให้เลยจ้าขั้นนี้
กำลังติดให้เราเลย
พี่เฮ็ดอิหยังกันนะพี่ เฮ้ยเขาไม่พูดกับเราอ่ะ
เขากลัว
พี่กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ ตอนนี้พี่เขากำลังจะติดสติกเกอร์ให้เลยนะคะ
อันนี้พี่ชื่อร้านอะไรอะคะ อ๋อ ต้นสติกเกอร์
อ๋อชื่อร้านพี่ต้น
อยู่แถวไหนคะ
แถวไหนคะพี่ ตลาดโรงเกลือนวนคร
อ๋อ
ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปใช้
อ๋อ
นวนครอยู่แถวไหนอะพี่
บริการ
เดี๋ยวเอาเขาคนนี้กลับไปด้วยนะ
ก็อันนี้นะคะกุญแจนะคะ นี่มาดูกุญแจเราทำให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะทำให้สองชิ้นเลย
มันต่างกันยังไงอะจ๊ะ
เหมือนกันค่ะ แต่อันเดิมมันไม่ใช่รีโมทค่ะเราก็ทำให้ลูกค้าค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้พี่น้อยนาแถมให้ลูกค้าเลยเป็นบ่โอ้สุดยอดสุดยอด
ใช่ค่ะ
แจ๋วแจ๋วเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยว
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยจ้าพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดยังเกาะ
กด subscribe นะคะ
เออซับตะไคร้เอ้ยมันเป็นซับตะไคร้เอ้ยอะไรนะพี่เอาใหม่
subscribe
โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะของพวกเราฟอร์ดดอนเมืองทีมแซดนะคะ นั้นก็บีกับพี่น้อยหนาก็ขอตัวลาก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย